ครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่ตลาดลาดพร้าววัดกลางหนึ่งสามสองนะครับ วันนี้แฮะดู วันนี้อยากกินปาท่องโก๋นี่ปาท่องโก๋โอ้น่ากินมากเลย โอ้ยตายละขายดีไหมคะ นี่มีทั้งอย่างหวานอย่างธรรมดา เดี๋ยวจะมากินปาท่องโก๋กับชานะครับ อ่า เรามาดูร้านนี้ดีกว่า ชื่อร้านอะไรคะ ขายดีไหมอ่าเอฟ
จัน
ซี
จันมนตรี
อ่า เอฟ ซี เมืองนอกนะครับ มาซื้อกันได้เลยนะครับ
ค่ะ
ซอยวัดกลางนะครับ โอ้ น่ากินมากเลยเลยนี่กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
กล่องละสี่สิบบาทจ้ะเหมาหมดเลย
โอ้โหน่ากินมากอันนี้ผัดผักดุ้งผักผักบุ้งใช่ไหม
ผัดผักบุ้งหมูสับจ้ะ
ไอ้นี้อะไร ชูชี
ชูชีปลาทูค่ะ
ชูชีปลาทูไอ้นี้อะไร
แกงส้มผักรวมค่ะ
แกงส้มอันนั้นอะไรครับอ่ะตังหน่อยตังหน่อย
แกงจืดโบราณนะคะ หัวไชเท้้า
โอ น่ากินมากไอ้นี้อะไรกะเพรา
กะเพราหมูค่ะแหนมปลากา
กะเพรานี่อะไร
ย ผัดพริกขิงผักบุ้งค่ะ
นี่อะคะอาตังหน่อยอ่ะ
เขียวหวานไก่
โอ้ นั่นอะไร
ต้มแซ่บค่ะ
โอ้ แม่ค้าก็น่ารัก
จ้า
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงค่ะ ถึงเที่ยง
เหรอ โอ้โห
คนถ่ายก็น่ารัก
เหรอ แล้วลูกชายเหรอ ฮะ
จ้า
ลูกชายหรือผัว <laughs> ดูหน้าไม่ออก เหรออ๋อ
เด็กเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ แกได้ผัวเด็กเหรอ เออ ดีค่ะ จะได้ช่วยกันทำมาหากิน
ค่ะ
<laughs> นะคะ ขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วน่ะ
แล้วไม่อุดหนุนเหรอคะ
ได้
ไม่เอาไปสักสี่กล่อง
เดี๋ยวก่อน ครับครับ โอ้สี่กล่องกินไม่หมดหรอกอ้วนตาย เดี๋ยวเดินสำรวจ อ่าแถวนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้แล้วเอ้ยนี่คนเยอะเลยตลาดตอนเช้า ซอยเขาเรียกซอยวัดกลางใช่ไหมซอยวัดกลางนะคะ
ร้อยสามสองนะคะร้อยสามสิบสอง
ฮะ ร้อยสามสิบสองนะเลขดีนะสามสองงวดนี้เลยวันนี้
ลองทานอะไรสักหน่อยไหมครับ
ฮะได้ได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวกินปาท่องโก๋ก่อนกินอยากวันนี้อยากกินชาชาร้อนกับปาท่องโก๋นะครับ
ครับ
เดี๋ยวมานะ นี่น่ากินมากอาไทยที่แกงส้มผักรวมเนี่ยขอตักโชว์ให้ลูกค้าด้วยนะ
ตักเลยครับตักเลยครับตักได้
ว้าย
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เลยจ้า
นี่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  นี่นี่ใส่ปลาอะไรคะ
ปลาแดงโขกเนื้อปลาแดงโขก
ปลาแดงโขกจ้า
ปลาแดงปลาทะเล
จ้า
ปลาทะเลจ้ะ
ใช่ไหม โอ้เห็นไหม
ต้มหัวไชเท้าสูตรโบราณจ้ะ
นี่สูตรโบราณเห็นไหมโอ้โหชูชีปลาทูสดของเขาน่ากิน
โครงหมู ครับ
ปลาทูสดจ้ะ
จริงๆนี่กล่องละสี่สิบบาทนะมีกะเพราไข่ดาวมี
จ้าใช่จ้ะ กะเพราหมูไข่ดาว
กะเพราหมูไข่ดาวโอเคค่ะ
อันนี้ปลาช่อนผัด
ไปไหนอีเจ๊อ่ะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมากิน
ครับผม
นี่ปลาก็น่ากินไหมเห็นไหมปลาไหมนี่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 
ปลาทูน่าแดดเดียวจ้ะ
นี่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 
ยี่สิบบาท
ถูกจังเลย
ครับ
อืม ปลา เอาเอาปลาตั้งโกหน่อยเอาอย่างเงี้ยขายยังไงห้าตัวเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทค่ะ
เหรออิ่มไหมนะห้าตัว
อันนี้ห้าตัว
เหรอจะอิ่มไหมเอาหกตัวก็ได้เดี๋ยวไม่อิ่ม <laughs> วันนี้อยากกินปลาตั้งโกกับอาชาร้อนอ่าอ่ามา
ค่ะ
นี่แน่ วันนี้พี่อุ๊บจะกินปลาตั้งโกกับชาร้อนนะคะเออขอบคุณนะคะ อืมนี่คนขายก็ใจดี ถูกมากเลยสิบสองบาทหกตัว
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปกิน บ่ายเดินมา มีผักร้านนี้ขายผัก ร้านนี้ขายผัก นี่โอ้ขนมไทย มีขนมไทยด้วยมีขนมไทยโอ้ขายดีข้าวก็มี อ๋อข้าวเม่าใช่ไหมมีข้าวเม่าข้าวเม่าหากินยากข้าวเหนียวแดง เด็ดนี่ข้าวเหนียวเหลืองเขาเรียกข้าวเหนียวข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ผัดไทยโอ้นี่ทำเองเหรอคะคุณแม่เราทำเองเหรอหรือไปรับมา
รับมาค่ะ
รับมานะครับนี่แกงอะไรเนี่ยก๋วยจั๊บ
อ่าอันนั้นก๋วยจั๊บจ้ะ
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บอะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บไก่เป็นสูตรโบราณ
เหรอจั๊บไก่โอ้โหฝรั่งน่ากินมากไปเรามากินร้านนี้ดีกว่าเจ๊ ขอชาร้อนแก้วหนึ่งค่ะ นั่งตรงไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
นั่งตรงไหนคะให้นั่งตรงไหน
นะ
นั่งตรงไหนดี
ตรงนี้ค่ะนั่งเลยค่ะ
เหรออ่านั่งตรงนี้นะอยากวันนี้อยากกินชาร้อนกับปลาตั้งโกอ่านะเดี๋ยวพี่อุ๊บจะตั้งกล้องแล้วนะเดี๋ยวจะตั้งกล้องได้แล้วนะโอเค